ไปเฮาไปซื้ออั่นผัก ไปซื้อผักขึ้นฉ่ายแล้วจ้า ปั่นจักรยาน ออกกำลังกายเอาเอาเอาหมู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 เห็นมันเห็นขาใหญ่ป้านะ
เห็นแต่มือป้า
หมามีหมาปะวะ หมามันจะไล่เราไหม
ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
ทุกๆแรงใจคือการพัฒนา หนึ่งเสียงของท่านมีค่าคือการเปลี่ยนแปลง นายอุบลไกรยศรีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่ซื่อสัตย์โปร่งใสตั้งใจพัฒนา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ได้แล้วได้แล้ว
อะไร อุ้ยตายหมูไปดีๆเด้อ ป้าทำไมไม่หนักป้าใช่ไหมป้าผอม <laughs> มึงวิวเด้อจ้าเด้ออุ้ยมึงวิวมึงวิวมึงวิว ออกใจโซโซ เรียกว่าหมาไล่ไหมอ่ะ
ไล่
อย่านะ
มันชื่อไอ้
อย่านะ
มันชื่อไอเอ๋อ
ไอ้เออ ต้น งัวสี่แยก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 สี่ สี่แยกอันนี้ก็
เอ้ยป้าหนูเห็นตาคลิปด้วย
สี่แยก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 หมู่บ้าน เออป้าเหมียวออกกำลังกาย ไป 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 วัด วัด
มันทางเล็กนะป้า
วัดวัด วัด วัด ขึ้นได้ไหม
เธอทางเล็กอะ
หมู หมู โอ้ เกือบเนาะปิดประตู โอ้ มันเอาขวัญเอ้ย ตัดหญ้าออกแล้วสิไก่ เขาสิมาสิได้ตากข้าวแล้วเนาะจ้าพี่น้องนี่เดินตากข้าว นี่ นี่เดินตากข้าวนะคะ นี่เดินตาก เดินตากข้าวนะคะ เดิน เดินตากข้าว นี่ดอกทองอุไร เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาพอกันใหม่เนาะจ้าเนาะพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีจ้า